ครับผม
รักสุขงอมประกาศแต่งงานปลายปีหน้าแล้ว
ใช่ครับ
หาเลิกวันเวลาเดือนอะไรยังไงคะพี่ตู่ระบุ
อ่า จริงๆแล้วเรื่องเลิกของ เลิกของการวันแต่งเนี่ยไม่ค่อยได้ซีเรียสครับอาจจะเป็นวันจดมากกว่าที่ที่ต้องดูหน่อยแต่ว่า เอ่อก็ คิดว่าน่าจะ ต้องดูครับเพราะผมมีครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ที่นู่นเยอะก็ต้องดูว่าเขาสามารถมากันได้เมื่อไหร่ซึ่งปลายปีหน้าน่าจะเหมาะครับ
ขออนุญาตถามถึงขอแต่งงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันยังไงคะพี่ตู่เรา
ยังไม่ได้ขอเลยครับคือคืออาจจะมีไปขอกับพ่อแม่เขาก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่าก่อนที่เราจะไปเซอร์ไพรส์กันเองเนี่ย เราก็ต้องให้ความเคารพพ่อแม่เขาว่าเออเขาโอเคใช่ไหมแล้วผมเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงครับ
แสดงว่าเตรียมเข้าหา ทางผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับเขาโอเคครับเขาให้ครับ
งานนี้ได้เรื่องงานนี้ได้คืบหน้าหรือว่าได้อะไรยังไง
คืบหน้าหรือว่าได้ plan ยังไงบ้าง
อ่าจริงๆตอนนี้ที่ที่เริ่มมีวางก็มีมีบ้างครับว่าเออจะเป็นพิธีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อคิดว่าจะจัดประมาณสถานที่ที่ไหนแต่ว่าเรื่องสถานที่ก็ยังยังพยายามหาอยู่ครับว่าจะพอจะมี connection ที่ไหนบ้างที่จะเอ่อไปใช้สถานที่ได้อะไรเงี้ยครับ
มีธีมงานมีอะไรในใจบ้างหรือยังคะ
ผมมีแล้วว่า อยากจะได้งานที่ รู้สึก อบอุ่นหน่อยอะครับไม่ไม่ชอบงานที่รู้สึกว่าโอเคอยู่ในในโรงแรมใหญ่ๆพ่อแม่นั่งตรงไหนก็มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีประธานมีอะไรมาพูดคือเราผมไปแล้วผมไม่ค่อยอิน อ่า ก็จะชอบแบบที่แบบว่าเออเรา มีคนมาคล้ายๆแบบว่าเป็น pastor มาหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มามาให้สองคน พูดคำมั่นสัญญากันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องมาสัมภาษณ์ว่า คนนี้รู้สึกยังไงคนนี้รู้สึกไงแล้วมอบพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
งานในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีก็ต้องมีเพื่อนๆมาครับฮะแต่ว่า คงจะต้อง อาจจะต้องจัดอะไรที่มันไม่ได้ใหญ่เกินไปอะครับ
แต่ตอนนี้คือเรื่องเลิกอะไรก็ยังยังไม่ลงตัวใช่ไหมคะพี่
ยังครับยังครับ
พี่ตู่คะถ้าหลังจากแต่งงานแล้วตั้งใจว่าจะมีทายาทเลยไหมคะ
ครับ <laughs> ทายาท เออ ตั้งใจที่จะมีทายาทเลยไหมใช่ไหมครับเอ่อ ยังครับยังครับ
กระแสหลัง
ทำไมทำไม เออทำไมล่ะพี่
ก็ ไม่รู้เหมือนกันฮะรู้สึกว่ามีแล้วมันคือผมเคยเคยเห็น หลานคือพี่สาวผมมีลูกเนี่ยผมเคยไปดูตอนที่เพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มีแล้ว เราไม่อยากให้ผู้หญิงเป็นคนเดียวที่ ที่ต้องคอยแบบเออตื่นมาทุกๆสองสามชั่วโมงเพื่อมาดูลูกคนเดียวทีนี้ถ้าถ้าเราทำงานขนาดที่เราทำแบบตอนเนี้ยมันจะต้องกลายเป็นแบบนั้นแน่นอนนะฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็จะขอทำงานไปก่อนดีกว่าฮะ
กระแสหลังจากที่บอกว่าจะแต่งงานกระแสจากเพื่อนๆรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะจากทางเพื่อน
อืมทุกคนก็แสดงความยินดีกันเหมือนแต่งกันแล้วครับกระแส <laughs> เพื่อนๆทุกคนก็จะแบบเออยินดีด้วยนะเราบอกว่าอย่าเพิ่งยินดีก็ได้เดี๋ยวมันจะหลายรอบเกินเพราะว่ารอให้รอให้แบบมีแหวนแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยฮะฮะ ประมาณสี่ปีอะครับ
งั้นขออนุญาตถามเรื่องคอนเสิร์ตหน่อยค่ะพี่ตู่เห็นว่าก็จะเลื่อนไปเป็นปีหน้าเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับคอนเสิร์ตตอนนี้เลื่อนเป็นเดือนมีนาคมอะครับ
อืม
ขอบคุณครับที่ติดตามกันครับ
แฟนๆก็ลุ้นว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบนเวทีเปล่าแฟน
ไม่ดีกว่าครับเราไม่เซอร์ไพรส์กันบนเวทีดีกว่าครับเออ ผมว่าแค่แค่ข่าวเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรที่ออกไปคนก็คงจะหวานกันจนจะเลี่ยนหรือมั้งฮะไม่รู้เหมือนกันเราไปเซอร์ไพรส์กันเองดีกว่า
เหมือนเขาก็เขินๆหรือเปล่า
เอ่อผมรู้สึกว่า ถ้าจะให้ผมพูดอะไรที่เป็นความในใจตัวเองอยู่กันสองคนผมคงจะพูดได้เยอะกว่าที่จะอยู่บนเวทีต่อหน้าคนดูเยอะๆครับมันก็จะดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ครับบางทีถ้าจะแบบ คืออาจจะ มันอาจจะ ความน่าตื่นเต้นอาจจะมีเยอะแต่ความซึ้งจริงๆอาจจะน้อยลงก็ได้ครับ
ตอนแรกเหมือนมีข่าวมีข่าวว่าพี่นุชจะมาวันนี้แต่ว่าไม่มาอะไรอย่างงี้
อันนี้ มี
ใช่
แบบเหมือนกับอยากสัมภาษณ์คู่ด้วย
ใช่ครับก็เขาทำงานครับเลยมาไม่ได้ครับเขาคิดว่าจะมาทันปกติก็ชอบมาดูอยู่แล้วครับคอนเสิร์ต
อืม
เขินสื่อหรือไม่กล้าแบบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ ไม่ได้เขินสื่อ
จะถามเรื่อง
แต่เขาก็มามาสัมภาษณ์จริงๆก็น่าจะเขินแต่หมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวว่าไม่มา
แสดงว่าถ้าเกิดเข้าคู่ก็คือพร้อมสัมภาษณ์คู่
ก็ถ้าอยากสัมภาษณ์จริงๆก็ก็คงได้ครับแต่เขาก็จะตอบน้อยครับเขาก็จะอึกอึกอักอักเขินนะครับ
พร้อมไหมคะที่จะพาพี่นุชออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็โอเคครับก็ต้องลองดูครับ
อันนี้ขออนุญาตขอถามเรื่องคอนเสิร์ตเนาะมีนานี่คือแน่นอนแล้วใช่ไหมคะพี่ตู่
ใช่ครับตอนนี้แน่นอนแน่นอนครับ
นี้เตรียมเอ่อแขกรับเชิญอะไรยังไงบ้าง
แขกรับเชิญไม่มีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมแต่ตอนนี้กำลังเตรียมไอ้นี่อยู่ครับอัลบั้ม ถ้า วันที่สี่เนี้ยครับจะมีเปิดตัวอัลบั้ม
ค่ะ
ฮะแล้วก็จะปล่อยตัวอัลบั้มเองวันที่ยี่สิบเจ็ดที่กำลังจะถึงนี้ฮะ
อัลบั้มมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ อ่าคอนเสิร์ตเหรอยังช่วงนี้แค่เริ่มซ้อมดนตรีกันนะครับกับวงเตรียมพยายามจะหา list เพลงกันที่ที่มันลงตัวสำหรับคอนเสิร์ตครับ
เพลงคอนเสิร์ตพี่ตู่เป็นยังไงบ้างขนเพลงอะไรมา
อ่าเพลงในคอนเสิร์ตเหรอก็คือ คือหลังๆผมทำเพลงมันมันในอัลบั้มมันมีความหลากหลายเยอะผมอยากจะโชว์ตรงนี้ในในตัวคอนเสิร์ตเองด้วยครับเอ่อ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้คนมองว่าผมเป็นนักร้อง อาร์ แอนด์ บี หรืออะไรขนาดนั้นเพราะจริงๆมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะผมผมก็ก็ร้อง ชอบชอบดนตรีหลายๆแบบในคอนเสิร์ตก็จะมีมีแสดงอะไรที่มันหลากหลายขึ้นมาอะไรที่คนเคยฟังแล้วก็อาจจะจะเอามาเรียบเรียงใหม่ให้มันมีความรู้สึกอะไรที่แตกต่างมีท่อนอะไรที่คนไม่เคยคาดหวังแล้วอยู่ดีๆก็โผล่มาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกนะมันน่าจะจุดเด่นของคอนเสิร์ตน่าจะอยู่ในเพลงอยู่ในอะไรเงี้ยครับ